ว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โหช็อตนี้โบนัสเข้าที่ bet สิบสองครับ โอ้โหมาได้ไงเนี่ย ไปผมไปขวาหน่อยโอ้ได้ดาบคู่ครับจังหวะนี้อืมเย้หลบได้ครับผม ไม่น่าเลยจังหวะนี้สวยมากหกร้อยยี่สิบบาท โอ้ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรลอกเลียนแบบ และควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Pang Channel อีกเช่นเคยครับผมกับผมสุดปังนะครับ วันนี้เราจะมาไล่ bet กลางนะครับผม ก็จะเริ่มโดย สิบสามจุดห้า เลยเนาะแล้วก็ auto ไปสิบครั้งนะครับ
Okay.
โอเคครับ โอเค สิบสามจุดห้า นะครับ ก็พอ สิบสามจุดห้า เสร็จสิบครั้งเนาะแล้วก็วน bet กลางไปนะครับก็คือสิบห้า สิบสามจุดห้า แล้วก็สิบสองครับวนไปอย่างนี้นะ สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยเพิ่ม bet นะครับ
Okay.
ครับโอเคไปกัน โอเค สิบสามจุดห้า auto นะครับ นี้เราก็จะมา เอาเงินกันทุนกันประมาณเราทุนมาสองร้อยเนาะประมาณพันหนึ่งก็น่าจะพอนะครับน่าจะหยุดแล้ว ไม่เอามากกว่านี้นะ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับโอ้โหวายเข้าช็อตนี้ยี่สิบเจ็ดบาท combo หนึ่งครับ มีต่อไหมโล่อืมมีโล่ต่อฮะ เรามาลุ้น free spin กันครับผม โอเค ก็ฝากคนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ The Pang Channel ครับผม โอเค ตอนนี้ทุนเราเหลือหนึ่งร้อยหกสิบแปดแล้วนะครับโอ้โหวายชุดนี้ เจ็ดสิบสองบาทกับไป สิบสามจุดห้า ถือว่าเยอะอยู่นะครับ โอเคไปต่อครับ ไม่มีไหลอะไรนะครับผม มาเป็นช็อตเป็นช็อตไป ครับชุดนี้โล่มา มาต่อไหมมีวายด้วยอืม ได้วายเข้าครับผมเกมเป็น combo สองสี่ห้าใจกัน ยังไงต่อฮะไม่มา ติดติดขัดขัดครับ โบนัสก็ นะเหลือเกินโอเคครับ ใจกันมาต่อ มีมาอีกไหม เหมือนจะไม่มีแล้ว อะไรครับเนี่ย ก็ย้ำนะครับว่า เป็นแค่แนวทางนะครับได้เสียเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องที่เรามาแชร์กันจะเล่นอะไรก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็ไปปรับใช้กันได้ครับเพื่อนๆโอเคครับโลเข้าจังหวะนี้
Okay.
combo แรกมาห้าบาท ใจกันมาต่อ นั่นไง เรียบร้อย combo ที่สอง มีต่อไหม สุดอยู่แค่นี้แหละฮะ ไม่ไปไหนมาไหนเลย โอเคครับ นี้ก็เป็น bet กลางนะครับ bet กลางๆก็ไม่สูงไม่ต่ำนะครับ
Okay.
เราจะไม่ขึ้นเกินสามสิบนะครับ โอ้โห วายสวย สิบสอง อืม ก็ได้แล้วต้องต้องเลิกนะครับ ได้ต้องหยุดให้เป็นนะครับ ตอนนี้มีทุนหนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้วครับ
Okay.
จากทุนสองร้อยเนาะให้ bet เป็นสิบห้าแล้ว เรา bet สิบสามจุดห้าครบสิบแล้วเราก็ไล่ bet วนนะครับ ที่สิบห้า สิบสามจุดห้า แล้วก็สิบสองนะครับ วนอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะครับ
Okay.
สักพักหนึ่งนะ เราก็ขึ้น bet นะครับผม ยังไงฮะ เนี่ยวน bet ก่อนนะครับ สิบห้าแล้ว โอเค combo หนึ่งมา จนกว่าทุนจะเพิ่มค่อยเพิ่ม bet นะครับ โอเค combo สองมา โอเคองุ่นเข้า มาเกือบได้ทั้งแถวแล้ว โอ้ มาอีกไหม หวัง free spin สักหน่อยไม่ได้เลยครับ ติดติดขัดตลอดเลย ลังเลนะ จะเพิ่มจะลดดิ <laughs> โอเค combo หนึ่งมา เดี๋ยวเราลด bet ไป สิบสอง สิบสามจุดห้า มา วายมา สวย จังหวะนี้ ยี่สิบสองจุดห้าครับ combo แรก มีอะไรมาต่อไหม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาแบ่งปันให้ดีๆกันด้วยนะครับผม ค่ายเกมนี้ที่เราเล่นก็เป็น joker ครับ ก็ช่วงหลังๆก็ถือว่ามาดีนะครับผม แต่วันนี้ไม่ค่อยไหลเลยนะ โอ้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ อาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ผมเล่นก็ได้ แต่ว่าช่วงคนเล่นเยอะก็ติดติดขัดหน่อยครับไม่ว่ากันนะ
Okay.
ก็เราไปต่อเลย สิบห้า สิบสามจุดห้า วนอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ ทุนแล้วก็เริ่มน้อยลงแล้วครับ ไม่เป็นไรฮะ ไล่ไปเรื่อยๆไปท้อครับ เดี๋ยวมันก็มาฮะ โรม่าเป็นเกมทุนที่ไล่ bet ได้นะครับ ส่วนเกมอื่นเนี่ย ต้องใช้ทุนหนาๆหน่อยเข้าไป หวังโบนัสอย่างเดียว แต่ว่าโรม่าเนี่ย ไม่ต้องหวังโบนัสอย่างเดียวก็ได้ครับ ไล่ spin ไปเรื่อยๆก็ได้ตังค์เหมือนกันนะสำหรับคนที่ทุนน้อยหน่อยนะ โรม่าก็เล่นได้นะครับ
Okay.
คลิปต่อไปจะเป็นเกมแพนด้าครับผมดูไว้แล้ว ให้เพื่อนมาดูกันนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ช็อตนี้โบนัสเข้าที่ bet สิบสองครับ โอ้โห มาได้ไงเนี่ย งงเลยฮะ กำลังไล่ bet อยู่เลย พลาดเลยครับ โอเคไม่เป็นไรครับ เข้า bet ที่สิบสองครับ เรามาคลิกกัน อ่ะผมไปกลางก่อนเลย สวยได้โล่ เฮียดับไม่ได้ เห็นว่าสามสิบหกบาทครับกับ bet สิบสอง อืม คูณสามเนาะ เอาโหย้ำกลางไปก็ได้โล่ครับ อ่าเจ็ดสิบสองมา อืม จะได้โล่อยู่ไหมเนี่ย <laughs> ไปผมไปขวาหน่อย โอ้ได้ดาบคู่ครับจังหวะนี้ อืมเหี้ยหลบได้ครับผม ไม่น่าเลย ไปซ้ายหน่อย มา โอ้โล่สามอัน ดาบคู่หลบได้ อะไรกันครับเนี่ย ก็บอกก่อนนะครับ การเลือกโบนัสเนาะ การเลือกช็อตเมื่อกี้ก็ไม่มีสูตรนะครับ
Okay.
เราเลือกกันได้เลยนะครับผม โอเค เราไปต่อกัน ได้มา หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้า ครับ เป็นทุนนะ เราลง bet ต่ำก่อนนะครับ เมื่อ เข้าโบนัสเข้าอะไรนะ เข้า big win ใหญ่ๆเนาะ
Okay.
ลง bet ต่ำไปก่อนนะครับ เราค่อยเพิ่มนะครับ bet ต่ำยังเข้าฮะ หมวกเมื่อกี้ มงกุฎเมื่อกี้ โอเคครับ combo สาม หวัง free spin นะ จังหวะนี้ อืแล้วก็มาอย่างนั้นน่ะ ไม่เข้าอีกแล้วเอาไม่เป็นไรเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ โอเค ทุนเราเป็นสองร้อยยี่สิบแปดแล้ว โอเค เพิ่ม bet กันหน่อย
Okay.
สิบห้าครับผม มาใจกันมาห้าบาท ห้าบาทก็ได้วะ มาเลย อืมวายช็อตนี้สวยมากเลยฮะ สามสิบห้าบาท มีอีกไหม มีอีกไหม มีคนไหมเธอ <laughs> ไปต่อฮะ ไป เพิ่ม bet ไปสามสิบเลยกันดีกว่า
Okay.
นะ จังหวะเริ่มมาแล้ว แล้วสามสิบยาวๆไปเลยนะครับสามสิบจดจน มีอะไรแตกอะ เราก็จะหยุด เราจะไม่ลดแล้วนะ มา อืมขออนุญาตนะ มาเลย โอ้ โบนัส อืม นิดเดียวอะ มามามาโบนัสโฉบไปโฉบมา ล่อจริงๆเลย อืม โอเคครับ ไป ยี่สิบบาทนะ bet สามสิบนะครับ ตอนนี้เหลือทุนห้าสิบแปดบาท ไม่หยุดครับ ไปต่ออย่างเดียวฮะ หมดก็หมดเลยฮะ ไปเลยครับ สิบบาทมา มี combo สองไหม นั่นแหละ จังหวะนี้สวยมาก หกร้อยยี่สิบบาท โอ้ สุดยอดฮะ ช็อตเมื่อกี้ โอเค ต่อ combo สาม เก้าสิบบาท เอางุ่นทั้งแถบ มีอีกไหม มีดีครับ มาเลยฮะ สิบบาท องุ่นมา เรียบร้อยครับ จังหวะนี้ ตุ้ม สี่สิบบาท เห็นมาเจ็ดร้อย เจ็ดสิบบาทแล้ว โอ้โห mega win ไปเลยฮะ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทครับผม สวยมากเลยฮะ โอเค ไปต่อกันที่ free spin อีกนะ free spin ห้า spin ครับผม โอ้โห เพิ่ม bet มาได้ถูกจังหวะจริงๆฮะ มีอะไรมาต่อใจกันฮะ ใจกันเข้ามาสิบบาท สุดยอดไปแล้ว free spin ได้เยอะกว่าโบนัสแมวนะ โอ้โห โทษทีฮะ <laughs> โอเค ร้อยห้าสิบบาทวายสวย ครับผม <laughs> มาแล้ว โอ้โห combo หกสิบ มามามาก็บอกคนไว้นะครับว่าเป็นแนวทางนะครับได้เสียเรื่องปกติเนาะ มาแชร์กัน โอเคครับโอ้โหองุ่นจังหวะนี้ มามาอีกไหมครับ free spin เหลือหนึ่งครั้งครับ ครั้งสุดท้ายว่าไงว่าไงอืมองุ่นได้สามครับ มา free spin ได้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบบาทครับผมอุ้ยสุดยอดแล้วได้เยอะกว่าโบนัสอีกนะครับก็ได้น้อยๆครับแต่ได้นานๆนะครับไม่โลภไม่หายพอกินนะครับผม โอเคครับคลิปนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะก็เก็บเงิน หนึ่งพันห้าสิบแปด บาทไว้ดีกว่านะครับแล้วคลิปหน้ามาเจอกันครับสวัสดีครับ